นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผมยูทูบช่องนักบุญพเนจร ครับ เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถ สร้างศีลและก็สติได้ครับ แล้วก็คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ หากใครอยากลองเอาไปใช้ดูก็เอาไปใช้ได้ครับ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นั่งสมาธิสักสิบห้านาทีครับผม ตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านก็จะแจ่มใสและก็ปลอดโปร่งครับ หากใครมีเวลาว่างก็ ไปถือศีลสักสามวันเจ็ดวันครับหาวัดที่ไม่ต้องลงทุนสูง แล้วถือศีลแปด นั่งวิปัสสนาครับ กลับออกมาจากวัดจิตใจของท่านก็จะรู้สึก จิตใจแจ่มใสและก็ปลอดโปร่งครับ อย่างน้อยๆ รู้สึกดีๆรู้สึกใจสบายขึ้นครับ ครับนักบุญพเนจรก็ เดินทางล่อนเล่พเนจรครับ ผ่านมาพอดีมากราบสักการะ พระพรหมครับ พระพรหม พระพรหมที่นี่ก็มีคนมาสักการะเยอะครับ เนี่ยฮะ เป็นพระพรหม มีสระบัวสวยงามครับข้างหลัง เป็นพื้นที่ของ หน้าทางเข้าหมู่บ้านครับ ก็ดูร่มรื่น ร่มรื่นหน้า หน้ามาพักผ่อนละครับ คลิปคลิปนี้นักบุญพเนจรก็จะเล่าถึง ประเด็นดัง ประเด็นคดีของน้องชมพู่ คดีเด็กหญิงวัยสามขวบ ที่หายไปจากบ้านสี่วันและคดียังเป็นปริศนาอยู่ครับ เอาเป็นว่าคดีน้องชมพู่จะจบยังไง จะถึงจุดไคลแม็กซ์ตรงไหน เราก็ตามกันมาตลอดตามกันมาร้อยสามสิบกว่าวัน และตามกันมาเรื่อยๆตามกันมาจนกว่าคดีน้องชมพู่นี่จะจบลง แล้วก็คดีน้องชมพู่นี่เหตุผลที่เป็นคดีดังเพราะว่า คดีนี้ น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายออกไปจากบ้านสี่วันนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนี่ ออกตามหาเป็นร้อยคนครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีออกตามหา น้องชมพู่กันถึงสี่วัน แล้วไปพบร่างน้องบนภูเหล็กไฟครับ ไม่มีเสื้อผ้า พบตอนกลางคืน หลายๆเหตุการณ์ที่เขาเข้าไปจับจ้องหรือนักข่าวเข้าไปจับจ้อง มันเป็นคดีที่เป็นปริศนาและได้ลุ้นมาตลอด คือลุ้นผู้ต้องสงสัยลุ้นพยานหลักฐานใหม่แล้วก็ลุ้นอะไรต่างๆ ที่ เจ้าหน้าที่จะหาเจอครับผม เอาเป็นว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยดำเนินมาเรื่อยๆพบพยานหลักฐาน และ สืบสวนสอบสวนจากบุคคลต้องสงสัยหรือชาวบ้านที่ พอจะเห็นเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ก็สืบสวนสอบสวนมาครับ ปรากฏว่า ตอนนี้มันมีคลิปเสือคลิปเสียงนะครับ ว่อนในโลกออนไลน์โดยคลิปเสียงนี้หมอปลาเป็นคนเอามาเปิด คลิปเสียงก็จะเล่า เหมือนคล้ายๆคนคุยกันครับคนคุยกันแล้วก็ถามตอบกัน ถามตอบ เป็นคลิปเสียงที่ มีการคุยกันแล้วครับ เหมือนถามคำถามและ ตอบกันไปกันมาอะไรประมาณนี้ โดยคลิปเสียงเนี่ย ได้ระบุข้อสงสัยนะครับเพราะว่าทั้งหมดคลิปเสียงเนี่ยมันจะมีห้าคลิป ก็จะมีระบุข้อสงสัยว่าทำไม พ่อแม่น้องชมพู่ถึงไม่ขึ้นไปดู ร่างน้องชมพู่นะครับทำไมต้องรีบจัดงานฌาปนกิจนะครับ แล้วมันมีบุคคล ในครอบครัว ขึ้นไปบน ภูเหล็กไฟเนี่ยประมาณตีสองตีสามขึ้นไปทำไมอะไรยังไงนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงไปจนถึงว่าร่างชมพู่เนี่ย ทำไมไม่มีรอยยุงกัดเลยถ้าเด็กเดินหลงไปเองอะไรประมาณนี้ ก็คลิปเสียงมีคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ ส่วนใหญ่คลิปเสียงจะเป็นการถามข้อมูลไปแล้วก็คนที่คุยเนี่ยคนที่ตอบมาเนี่ย ก็จะพูด ข้อสงสัยหรือข้อพิรุธ อะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เอาเป็นว่า ทุกข้อสงสัย ข้อพิรุธในคดีของน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ เห็นความสำคัญของคลิปเสียงนี้ ก็ต้องนำไปตรวจสอบ แล้วก็สืบสวนสอบสวนพยานใหม่เป็นเรื่องปกติครับ กับการหาบุคคลในคลิปเสียง บุคคลที่อยู่ในคลิปเสียง ที่ยืนยันว่ามีตัวตนจริงๆนะครับ แล้วเอามาพูดคุยกัน กับเหมือนที่มีหลายๆคนตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกตว่าการพูดในคลิปเสียง ที่มาเปิดนั้นน่ะ มองเห็นได้ว่า พูดเหมือน ความจริงความเป็นจริงอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้อง เชื่อในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เชื่อในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีนะครับ ว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่ายังเป็นปริศนาอยู่แต่ปริศนาของคดีเนี่ย จะพบ พยานสำคัญหลักฐานสำคัญ ยังไงแล้วก็จะพบตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า ตอนนี้นะครับ คลิปเสียงเนี่ยว่อนออกมา ก็มีหลายๆคนวิเคราะห์หลายๆคนวิจารณ์แต่ตัวผมเองนักบุญพเนจร ให้ให้เหตุผลว่าครับเป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ นักบุญพเนจร ขอวิเคราะห์แล้วกันว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นการพูดวิเคราะห์ครับเป็นการสันนิษฐานเป็นการพูด คือเหมือน เอ่อถามมาเนี่ยเราก็ต้องสันนิษฐานไป แต่ข้อมูลจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่าตอนนี้ที่มีข่าวออกมานะครับ หมอปลากับทนาย ทีมทนายนะครับ ก็สองสามคนละครับ เข้าไปยื่นยื่นเอกสารคลิปเสียง และก็ยื่นขอให้ตรวจสอบ บุคคลในคลิปเสียงนะครับบุคคลในคลิป ครับแล้วก็ตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องราวของคดีของน้องชมพู่ ทีนี้ ต้องมองอย่างเป็นเหตุและเป็นผลครับว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้ลงพื้นที่ทำงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม มาจนถึงป่านนี้หนึ่งร้อย สามสิบกว่าวันแล้วนะครับ มองเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไม เจ้าหน้าที่ ยังไม่พบ พยานหลักฐานสำคัญยังไม่พบพยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่ามีคนอุ้มน้องชมพู่ไปและเป็นใคร ต้องมองดูตามเหตุผลเรื่องจริงครับว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ยพื้นที่เกิดเหตุเป็นป่าเป็นเขาทางขึ้นเขายากลำบากพยานหลักฐานที่มีอยู่อาจจะเลือนหายไปครับ มองอย่างหลักความเป็นจริงว่าพยานที่มีอยู่อาจจะเลือนหายไป ทีนี้ เอาเป็นว่าการตามหาคดีของน้องชมพู่เนี่ย ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพราะว่า คดีน้องชม คอมเมนต์มากับผมก็เป็นคอมเมนต์นะครับว่าเบื่อไม่อยากจะดูแล้วดูแล้วครับ ปวดหัวอะไรประมาณนี้ก็มันมีคนคอมเมนต์มามันก็เรื่องปกติครับคนในสังคมมันก็มีคนหลายรูปแบบแต่คนส่วนใหญ่ ที่เป็นทีมลุงพลเองเป็นหลักล้านก็อยากจะเห็นลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับให้คดีมันจบลงและลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแล้วให้พบบุคคลต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่นะครับ ทีนี้ ทางหมอปลาและก็ทีมทนายเนี่ยไปพร้อมกับลุงพลป้าแตนเลยแล้วก็ไปยื่นเอกสารต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีนะครับ แล้วก็ได้เข้าพูดคุยอยากให้ตรวจสอบ คลิปเสียงที่ทางพลเมืองดีเนี่ยนำมาให้หมอปลาเปิดนะครับอยากให้ตรวจสอบดูว่าคลิปเสียงเนี่ย มันเป็นการพูดจริงๆ พิรุธของคดีหรือเปล่าและเป็นข้อมูลจริงของคดีไหมอะไรประมาณนี้ก็เป็นการนำคลิปเสียงไปหมอปลาลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนายส่วนหนึ่งนะครับ เอา คลิปเสียงและก็พร้อม กับเอกสารไปยื่นเอกสารขอตรวจสอบนู่นนั่นนี่นะครับและขอข้อสงสัยที่ทาง เจ้าหน้าที่ทำไมถึงเข้าไปค้นบ้านลุงพลถึงสองครั้งครับผม แต่เคสบ้านลุงพลเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเก็บพยานหลักฐานตัว ดี เอ็น เอ แล้ว บุคคลต้องสงสัยคนอื่นล่ะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุพรเอง แล้วก็ นรินทร์พิษณุพรนะครับช่างโด่งช่างวาที่อยู่ละแวกใกล้ๆนะฮะแล้วก็พ่อแม่ น้องชมพู่ บุคคลใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปหาญาติพ่อน้องชมพู่ หลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บพยานหลักฐานหรือ ดี เอ็น เอ นะครับ แต่ไทม์ไลน์ข่าวทั้งหมดเนี่ยที่มันมาหาลุงพลต้องเข้าใจด้วยว่าไทม์ไลน์ข่าวนี่ชัดเจนก็คือมาค้นบ้านลุงพลหนึ่งสองครั้งรอบแรกเนี่ยมาเก็บ ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บ ดี เอ็น เอ ในรถที่บ้านแล้วก็ไปขอดูเสื้อพงเสื้อผ้า อ่าที่ลุงพลใส่วันนั้นนะครับแล้วก็ขอเก็บพยานหลักฐานเสื้อผ้าไปอะไรประมาณนี้มันจึงเกิดข้อสงสัยให้กับตัวของ ลุงพลเองนะครับ ทำให้ลุงพลหลั่งน้ำตาโกนหัวหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ย ในเมื่อพะวงอยู่กับว่าตัวเองจะเป็นบุคคลต้องสงสัยในคดีหรือจะโดนคดีเนี่ยมันก็ต้องทำอะไรแบบแปลกๆคือตอนนั้นลุงพลก็พูดทำนองว่าจิตเขาจะหลุดหรืออะไรบางอย่างแต่ทีนี้ ก็โกนหัวร้องห่มร้องไห้ลุงพลแล้วก็ไปหาพ่อแม่กราบลาพ่อแม่เหมือนในข่าวบอกว่าลุงพลกราบลงกราบลาอะไรประมาณนี้แล้วก็มันมีไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมานะครับเป็นไทม์ไลน์ข่าวที่เขาปล่อยออกมาก็คือว่า เหมือนกับ ให้ลุงพลเนี่ยเป็นตัวล่อในคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับคลิปหลายๆคลิปที่บอกว่าให้ลุงพลเป็นตัวล่อให้ผู้ต้องสงสัยตัวจริงปรากฏตัวแล้วก็ ออกมา ปรากฏตัวออกมาเพราะว่าเอาลุงพลเป็นตัวล่อผู้ต้องสงสัยก็จะชะล่าใจแล้วก็ปรากฏตัวออกมาอะไรประมาณนี้ก็ ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังครับมันก็เป็นไทม์ไลน์ข่าวมาข่าวจริงๆเขาก็ต้องเอาข่าวมาขายเพื่อจะหายอดอ่าสร้างกระแสอย่างเหมือนหมอปลาเอาคลิปมาเปิดอ่ะแท้จริงแล้วหมอปลาก็สร้างกระแสไปด้วยแล้วก็เอาคลิปมาเปิดเพื่อจะช่วยเหลือลุงพลเพราะว่าหมอปลายินดีจะอยู่เคียงข้างลุงพล ไม่ว่าจะโดนคดีหรืออะไรหมอปลาก็จะช่วยประกันอะไรประมาณนี้แต่หมอปลาก็ถือว่ามาคุกคีเป็นเป็นเหมือน ญาติพี่น้องลุงพลแล้วล่ะเข้ามาช่วยเหลือลุงพลอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคนในสังคมก็มองเป็นเหตุเป็นผล ทีนี้ มองอีกมุมหนึ่งว่า มองไปมุมที่ ทำไมเจ้าหน้าที่ ตอนนี้นะครับจากไทม์ไลน์ข่าวเจ้าหน้าที่เนี่ย ทีมเจ้าหน้าที่ที่เขาไปค้นบ้านลุงพลและเก็บดีเอ็นเอเนี่ยห้าคน แล้วก็มี หัวหน้าเจ้าของคดีอีกนะครับ เรียก ลุงพลป้าแตนแล้วก็หมอปลาเนี่ยเข้าไปพูดคุยนะครับกับพร้อมทีมทนายแต่ไม่ได้ให้บุคคลภายนอกเข้าไปแล้วก็พยานคนหนึ่งคือ นายธนกิจนะครับที่เห็นพ่อน้องชมพู่อยู่บนถนนตอนประมาณเก้าโมง เก้าโมงกว่าๆอะไรประมาณนี้ เขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปแต่จะมี ลุงพลป้าแตนแล้วก็หมอปลานะครับแล้วก็ทีมทนายเข้าไปนะครับพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีเพราะว่านำเอกสารและคลิปเนี่ยไปยื่นเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าคลิปเสียงเนี่ย เป็นการพูดเป็นเรื่องจริงไหมแล้วก็สามารถ เข้าไปประกอบในสำนวนคดีได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องมองเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ คือเจ้าหน้าที่ก็ได้เผยออกมาแล้วก็ได้พูดกับป้าแตนมาแล้วก็ป้าแตนก็ได้พูด ออกข่าวแล้วเขาก็ถามถามเรื่องราวเวลาของลุงพลที่เดินทางไปรับพระคือเจ้าหน้าที่สงสัยจริงๆว่าเจ็ดนาที เจ็ดนาทีบวกกับอีกแปดนาทีนะครับเจ็ดนาทีที่ลุงพลหายไปแล้วก็บวกอีกแปดนาทีเจ้าหน้าที่สงสัยตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องพูดตรงๆนะครับคือคดีเนี่ยการสืบสวนสอบสวนเราก็ต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมและก็ทางเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีเราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมกับเจ้าหน้าที่เจ้าของคดี เป็นเหตุเป็นผลครับเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะสงสัยเพราะว่าเขาเป็นคนสืบเจ้าหน้าที่บอกว่าพูดไกลๆมาว่าลุงพลเหมือนจะโกหก ในเจ็ดนาทีที่หายไปแล้วก็บวกอีกแปดนาทีเป็นสิบห้านาทีที่ตอนไปรับพระลุงพลโกหก เรื่องใดไม่แน่ใจแต่เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าลุงพลโกหกตัวนี้นะครับ คือมองว่า เอาง่ายๆว่า ตอนที่ เขาเอาอะไรใส่ถุงปุ๋ยไม่รู้เอาขึ้นหลังรถลุงพล แต่ลุงพลก็อธิบายว่าไม่เคยเอาเด็กเนี่ยใส่ถุงปุ๋ยไม่เคยเอาอะไรใส่ถุงปุ๋ย เจ้าหน้าที่ คาด การบางอย่างว่า เหมือนลุงพลจะเอา เด็กใส่ถุงปุ๋ยหรือเปล่าแล้วเอาไปใส่หลังรถ แล้วก็แฝงไปกับ ตัว กระสอบปุ๋ยที่เอามาจากโรงจากวัด มันเป็นข้อสันนิษฐานครับใช้วิทยาในการรับชมรับฟังสันนิษฐานได้ครับเพราะว่าเหตุแห่งคดีนี่ มันไม่มีพยานบุคคลไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนเอาว่าสันนิษฐานได้ สันนิษฐานเป็นเรื่องปกติครับให้มองเป็นมุมที่เป็นข้อสันนิษฐานทุกคนในสังคมในประเทศไทยเองที่ดูเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และสนใจคดีน้องชมพู่ทุกคนก็สันนิษฐานว่าคนนู่นคนนี้ลุงพลอ่าอ่าพ่อแม่ป้าไอ้นู่นนั่นนี่อ่าทุกคนก็สงสัย แต่ความสงสัยเนี่ยมันเป็นแค่ความสงสัยครับเรายังไม่ได้ชี้ว่าใครเป็นบุคคลที่ก่อเหตุในคดีของน้องชมพู่มันเรื่องปกติเราสงสัยได้ผมยังสงสัยเลยแต่ผมก็มองอีกมุมหนึ่งว่าทำไมพยานหลักฐาน ที่ไปหามามันถึงเชื่อมโยงไปไม่ถึงบุคคลต้องสงสัยและทำไมไม่มีพยานบุคคลนะครับที่เห็นบุคคลที่อุ้มน้องชมพู่ไป เอาเป็นเหตุเป็นผลว่า คดีเนี่ยจะสิ้นสุดยังไงเราก็ต้องตามกันดูครับจนกว่าทางเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีจะแถลงข่าวออกมาและสุดท้ายก็เหมือนที่บอกครับ ว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ย สงสัยไทม์ไลน์เวลาเจ็ดนาทีของลุงพลที่หายไปบวกอีกแปดนาทีเป็นสิบห้านาทีสิบห้านาทีนี้เหมือนเจ้าหน้าที่บอกว่าป้าแตนเนี่ยอยู่กับลุงพลตลอดแล้วเห็นลุงพลขนของอะไรขึ้นรถหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเห็นไหม แต่ป้าแตนก็พูดอยู่อย่างหนึ่งว่าป้าแตนไม่ได้ไปกับลุงพลที่วัดถ้ำผาแอกเพื่อไปรับพระ แล้วลุงพลไปขนกระสอบ พวกนั้นน่ะมาใส่หลังรถเนี่ยโดยพระเป็นคนเอาใส่ให้ลุงพลก็ไม่ได้ทำมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นไปได้ทั้งหมด แต่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหตุการณ์บางเหตุการณ์ครับมองมุมความเป็นจริง ผมเองนะครับผมคิดว่าการที่เจ้าหน้าที่บอกว่าลุงพลมาโกหกอะไรบางอย่างเนี่ยมัน มันก็อาจลุงพลอาจจะจำไม่ได้ผมมองมุมนี้นะครับว่าบางทีอาจจะจำไม่ได้หรือว่า จำแล้ว บอกข้อมูลบางอย่างไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ต้องเป็นตามเหตุและผลแล้วมองอีกมุมหนึ่ง ลุงพลก็คงไม่ได้วิ่งไปอุ้มน้องชมพู่ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า นาทีหรอกครับออกจากบ้านออกจากอ่า บ้านมานะครับออกจากบ้านมาไปรับพระนี่คงไม่ได้ไปวิ่งไปอุ้มเจ็ดนาทีแล้วขึ้นหลังรถแล้วก็วิ่งขับรถวนไปวนมา ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ครับเรื่องนี้แต่เราก็ต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมครับต้อง ตามกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนครับผมเอาเป็นว่า ข้อมูลที่วิเคราะห์วิจารณ์ไปนักบุญพเนจรก็นำมาจากไทม์ไลน์ข่าวเราก็เห็นข่าวเห็นสื่อแล้วก็นำมาก็ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรครับกับเรื่องราวดีๆประเด็นของสังคมประเด็นสะท้อนสังคมอุทาหรณ์สังคมและแนะนำให้ช่วยป้องกันภัยในสังคมนักบุญพเนจรก็จะมาเล่าสู่กันฟังและมองมุมความเป็นจริงคดีน้องชมพู่ครับจะสิ้นสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพยานหลักฐานที่เพียงพอพยานบุคคลที่เห็นบุคคลต้องสงสัย และก็พิสูจน์ได้ว่า มันมีพยานหลักฐานพวกนั้นอยู่จริงๆในคดีของน้องชมพู่ครับ นะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ